ขอความเจริญในธรรม ความสุขสวัสดี จงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ชมโดยทั่วกัน ช่วงธรรมสวัสดีในวันนี้ ขอนำเสนอหัวข้อธรรมะว่าชัวร์ก่อนแชร์ ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะเป็นหัวข้อธรรมะก็ได้ อาจจะไม่ใช่หัวข้อธรรมะก็ได้ ประยุกต์ให้มันทันสมัยขึ้นมา ชัวร์ก่อนแชร์ก็เราปรารภเหตุว่า ในปัจจุบันนี้ ยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ย มันแพร่กระจายไปทั่วทุกหัวระแหงทุกหนทุกแห่ง ได้รับข้อมูลอันใดมาแล้วก็แจกจ่ายกันออกไปท่านทุกคนมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีไลน์ แล้วก็มี Facebook มี Twitter มีอะไรต่ออะไรต่างๆมากมายโลกของโซเชียลเนี่ยอยู่ในมือของมนุษย์ในยุคนี้ เวลาที่ได้รับข้อมูลต่างๆมาแล้ว พอรับมาแล้วถูกอัธยาศัยแชร์ออกไปทันทีโดยที่ไม่ได้พินิจพิจารณาว่า จริงหรือไม่จริงแค่ไหนอย่างไร ถ้าหากว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลจริง แชร์ออกไปแล้วมันก็เป็นคุณเป็นประโยชน์แต่ถ้าหากว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลไม่จริงบางครั้งมันก่อให้เกิดโทษถึงกับสิ้นชีวิตเสียชีวิตไปเลยก็มีเพราะฉะนั้นเวลาที่รับข้อมูลอันหนึ่งอันใดมาแล้วจากโซเชียลหรือว่าจาก ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ใช่โซเชียลก็ตามเนี่ยก่อนที่จะเผยแพร่ออกไปก่อนที่จะกระจายก่อนที่จะแชร์ก่อนที่จะแจกออกไปนั้น ต้องให้แน่ใจซะก่อน การปฏิบัติอย่างนี้ จัดว่าเป็นการปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน คำสอนที่ว่านิสัมมะ กรณังเสยโย แปลว่าใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงกระทำดีกว่าเสยโยนี่แปลว่าดีเลยดีกว่าประเสริฐกว่า better เลยนะตัวเนี้ย ท่านเวลาที่รับข้อมูลข่าวสารอันใดมาแล้วก็ตาม ต้องพิจารณาบริบท เคียงข้าง บริบทเคียงข้างคืออะไร ก็คือว่าการเป็นผู้สามารถที่จะสาวหาเหตุหาผลสาวผลไปหาเหตุสาวเหตุไปหาผลได้ แล้วก็จึงค่อยมาถึงบทสรุปถ้าบทสรุปแล้วเนี่ย เราค่อนข้างจะแน่ใจหรือแน่ใจแล้ว เราจึงค่อย แชร์ค่อยแจกค่อยแบ่งปันออกไปแต่ถ้าหากว่าไม่แน่ใจ แล้วเราแชร์ออกไปแบ่งปันออกไปแล้วสอนผิด เนี่ยเป็นบาปมหันต์ โทษทั้งหลาย ไม่มีอะไรเกินไปกว่ามิจฉาทิฏฐิการนำคนไปสู่ทางที่ผิด โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม มันเป็นมหันตบาปมหันตภัยมหันตโทษเพราะฉะนั้น ชัวร์ก่อนแชร์เนี่ยมันเป็น มันเป็นข้อปฏิบัติที่แตะต้องได้จริงของนิสสัมมะการนังเสยโย ใคร่ครวญซะก่อนจึงทำดีกว่า ซึ่งนอกจากใคร่ครวญซะก่อนจึงทำดีกว่า นอกจากเรื่องของการแชร์แล้ว เรื่องอื่นๆก็เช่นกัน เวลาที่จะทำอะไรก็ตาม ต้องใคร่ครวญให้มันรอบคอบ แล้วจึงลงมือทำหาเหตุหาผลต่างๆ แล้วจึงลงมือกระทำแต่ว่า สถานการณ์ที่ฮอต ที่ฮิตในปัจจุบัน คือการกดไลค์กดแชร์ อัปโหลดนะกดไลค์กดแชร์ ซึ่งเราทำได้ง่ายมาก แต่การทำได้ง่ายอย่างมักง่าย บางครั้งบางคราวมันก็เป็นความเสียหาย เวลาที่เราแชร์เรื่องผิดๆไป ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่มีชื่อมีเสียงอยู่ แล้วกดผิดกดพลาดไปแล้ว มันก็กระจายไปทั่ว คนอ่านกันครึ่งประเทศค่อนประเทศ หรือว่า ครึ่งโลกค่อนโลก เสียหายไหม เสียหายอย่างน้อยที่สุด smart ความหล่อ ความงามของเราที่คนมองว่าเป็นผู้มีชื่อเสียง เป็นผู้น่าเชื่อถือ ก็กร่อยลงไป ด้านลงไป ถูกลูบคมลงไป เพราะอะไร เพราะว่าไม่ชัวร์แล้วแชร์ อย่างนี้ ถือว่าปฏิบัติผิด จากคำสอนของพระพุทธเจ้า จากคำสอนของทางพระพุทธศาสนา ถ้าหากว่าจะให้ smart ให้หล่ออย่างหล่อเลยเนี่ย ก็คือว่า รับข้อมูลมาแล้ว ใคร่ครวญครุ่นคิดพิจารณา เพราะฉะนั้น ชัวร์ก่อนแชร์คือการปฏิบัติ ข้อว่า นิสสัมมะการนังสโย ใคร่ครวญแล้วจึงทำดีกว่า เป็นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มาใช้กับโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กที่กระจายไปทั่วโลก ขอความเป็นผู้มีความมั่นอกมั่นใจ เป็นผู้รอบคอบจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชม โดยทั่วกันทุกท่านเทอญเจริญพร